สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในวิดีโอนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมระหว่าง Judit Polgar ผู้เล่นหมากรุกหญิงที่มีฝีมือดีที่สุดณเวลานั้น และ Viswanathan Anand อดีตแชมป์โลก โดยเกมนี้เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ Dos Hermanas ในปี 1999 นะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ วันนี้จะมีการสลับตัวพิธีกรสักหน่อย ผมพายจากช่อง Chess Waltz จะมาทำการวิเคราะห์เกมนี้แทนพี่สตางค์คนก่อนนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ เกมนี้ Polgar เลือกที่จะเปิดเกมมาด้วย e4 ครับ c5 เป็น Sicilian Defense นะครับ ใน f3 d6 d4 c กิน d4 Knight กิน d4 Knight f6 Knight c3 แล้วก็ a6 ครับ และเราก็มี Sicilian Defense Najdorf Variation อยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าท่านผู้ชมหลาย ๆ คนที่สนใจในการวิเคราะห์เกมระดับสูง หรือว่าวิเคราะห์เกมจากเหล่า Grandmaster ทั้งหลาย คงได้เห็นรูปเปิดนี้จนชินตาแน่นอนครับ Bishop E3 ครับ English Attack E6 เตรียมนำบิชอปตัวนี้ออกมาแล้วก็เข้าป้อมนะครับ G4 ครับ เป็นการเปลี่ยนรูปหมากของอนันต์เป็น Sicilian Defense Scheveningen Variation นะฮะ E5 ครับ เป็นการเตะ Knight ออกจากสิ่งที่เรียกว่า Center ซึ่งก็คือ 4 ช่องกลางกระดานนั่นเองครับ Polgar เลือกที่จะหลบ Knight ไปที่ F5 นะครับ G6 ครับ และณจุดนี้ Polgar ก็ได้มอบความประหลาดใจให้กับหลาย ๆ คนที่กำลังชมเกมอยู่ด้วยการดัน G5 ครับ ซึ่ง G5 นี้เป็นตาที่มีความแปลกใหม่อย่างมากในปีนั้นนะฮะ เพราะว่าตานี้เคยถูกเล่นเพียงไม่กี่ครั้งก่อนปี 1999 อ้างอิงตามข้อมูลในเว็บไซต์ Lichess นะครับ G กิน Knight ครับ แล้วก็ E กิน Knight ครับ D5 ครับ Queen F3 จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับ Polgar ไม่สนใจที่จะกิน Knight ตรง F6 แล้วก็อนันต์ก็ไม่สนใจที่จะเอามันหนีออกไปด้วยนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปในตำแหน่งก่อนหน้านี้ครับ หากว่าอานันต์เลือกที่จะหลบ Knight ของเขากลับไปในจุด D7 อานันต์ก็ต้องเตรียมตัวรับการโจมตีที่รุนแรงอย่างยิ่งของ Polgar ครับ ซึ่งเริ่มด้วย Queen H5 ครับ Knight B6 เป็นตาพัฒนา Knight ธรรมดานะครับ G6 ครับ F กิน G6 F กิน G6 แล้วหลังจากนั้นก็บังคับให้อนันต์ต้องสละรุกตัวเองด้วยการเล่น H กิน G6 ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เสียรุกตัวนี้ไปฟรี นะครับแต่เรามาดูก่อนดีกว่าครับว่าหากอนันต์ไม่เลือกที่จะสละรุกของตัวเองแล้วเล่น move หรือว่าตาเดินปกติ อย่างเช่น Knight C6 จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับก็คือ G7 และอย่าลืมนะครับว่านี่เป็น check Queen check King แล้วก็อย่าลืมนะครับว่ารุกตัวนี้โดนโจมตีอยู่ เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะได้2 Queen แบบนี้แล้ว เรายังนำรุกอยู่1ตัวด้วย เพราะฉะนั้นทำให้เราชนะขาดได้ง่ายครับ ในเกมจริงครับอนันต์จึงเลือกที่จะเล่น D5 เราก็เล่น Queen F3 แล้วก็ D4 ครับ เป็นการ fork ตัวหมากเหล่านี้หรือว่าโจมตีตัวหมากเหล่านี้พร้อมกันนั่นเอง ปอก้าเลือกที่จะ castle ครับ pin pawn ตัวนี้ไว้กับ queen Knight B D7 หรือว่า Knight B D7 เป็นการตัดการ pin นั่นเองครับ ซึ่งทำให้ตอนนี้อนันต์พร้อมที่จะกินบิชอปหรือ knight แล้วนะฮะ bishop D2 ครับ หรือว่า bishop D2 ซึ่งถือเป็นตาผิดพลาดตาแรกของปอก้านะฮะ โดยหากอนันต์เล่นได้ถูกต้องก็มีโอกาสที่อนันต์จะชนะเกมนี้ได้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าอนันต์ควรจะเล่นยังไง เรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่าปอก้าควรจะเล่นอะไรในตาเดินก่อนหน้านี้ ตาเดินที่ดีที่สุดของปอก้าใน position นี้นะครับ หรือว่าในตำแหน่งนี้ก็คือบิชอปกิน pawn ครับ pawn กินบิชอปแล้วหลังจากนั้นก็ rook กิน pawn ครับ อาจจะเป็นบิชอป C5 ครับนำ rook กลับมาแล้วก็จะเห็นได้นะครับว่าต่อให้ปอก้านะตอนนี้จะเสียเปรียบตัวหมากถึง 2 ตัวไปด้วยกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่า king ของอนันต์นั้นเปิดโล่งเลยฮะทำให้ปอก้าค่อนข้างได้เปรียบในด้านของความปลอดภัยของ king นั่นเองครับ แต่ในเกมจริงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือปอก้าได้ทำตาผิดพลาดเล็กๆ ซึ่งก็คือ bishop D2 นั่นเองครับ อนุญาตให้อนันต์เล่น pawn takes knight หรือว่า pawn กิน knight ที่ C3 bishop กิน pawn ครับ แล้วหลังจากนั้นก็อนันต์ทำพลาดนะฮะ bishop G7 ทีนี้ตาที่ดีที่สุดที่อนันต์ควรจะเล่นคืออะไร ตาที่ดีที่สุดคือ rook G8 ฮะซึ่งอาจจะเป็นตาที่เห็นได้ง่ายของ engine แต่ก็เป็นตาที่สังเกตได้ยากมากๆสำหรับมนุษย์ครับเป้าหมายคือ G กิน F6 Queen กิน F6 แล้วตอนนี้ rook ของอนันต์ก็ได้ครองไฟนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ก็อนันต์ก็นำค่าตัวหมากอยู่ถึง 2 แต้มนะฮะ ในเกมจริงอนันต์เล่น Bishop G7 ฮะ Rook G1 หรือว่า Rook G1 อนันต์เข้าป้อมครับ G กิน F6 Queen กิน F6 แล้วหลังจากนั้นก็ Queen E3 ครับ Queen E3 นี้เป็นตาที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอนันต์ไม่ระวังก็อาจจะแพ้เกมนี้ได้ง่ายเลย สมมุติว่าอนันต์เล่นอะไรอย่าง B5 แล้วกันครับ เราก็มี Rook กิน Knight ที่ D7 หาก Bishop กิน Rook มาเราก็มี Bishop กิน pawn ครับ หาก Queen กิน Bishop นึกว่า Bishop ตัวนั้นมันฟรี แล้วก็มี Queen กิน Queen ฮะ แล้วก็ณจุดนี้นะฮะ ก็อย่าลืมว่า Bishop ตัวนี้ pin อยู่ ปอก้าก็จะนำ Queen นะ แต่อนันต์ก็รู้ทันนะ เล่น King H8 ก็เป็นการนำ King ออกจากไฟที่ Rook pin King กับ Bishop ไว้อยู่นะฮะ แล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งของ King H8 คือการที่อนันต์เนี่ยเตรียมที่จะนำ Bishop ตัวนี้มาตรง H6 เพื่อที่จะ pin Queen ตัวนี้ไว้กับ King ทำให้โปก้าต้องเสีย Queen นั่นเองครับ ซึ่งโปก้าก็สังเกตเห็นนะฮะ เล่น F4 หลังจากนั้นอนันต์ก็เล่น Queen B6 ครับ ขอแลก Queen ปอก้าไม่อยากแลกครับ เล่น Queen G3 Queen H6 ครับ ป้องกันบิชอปตัวนี้ แล้วก็รุก D6 ครับ เป็นตาเดินที่ค่อนข้างดีนะครับ หากว่าอนันต์เลือกที่จะกินรุกตัวนี้ ก็จะโดนรุกจนในหนึ่งตาครับ Queen กินบิชอปนั่นคือรุกจนหรือ checkmate นั่นเองครับ แต่แน่นอนครับว่าอนันต์เห็นแน่นอน อนันต์จึงเลือกที่จะเล่น F6 ครับ ปิดวิสัยทัศน์ของรุกตัวนี้ไม่ให้โจมตี queen อีกต่อไปนะฮะบิชอป D2 ครับ เป้าหมายคือการกินที่ E5 แล้วก็เปิดโจมตี queen อนันต์เห็นครับเล่น E4 บิชอป C4 ครับ B5 บิชอป E6 รุก A7 แล้วก็รุก C6 ครับ A5 ครับบิชอป E3 รุก B7 แล้วก็บิชอป B5 ครับ เตรียมจะเปิดโจมตีรุกตัวนี้นะฮะอนันต์เห็นครับเล่นรุก B8 และณตอนนี้ก็คงจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าตัวหมากของอนันต์เนี่ยค่อนข้างแย่เลยทีเดียว ด้วย king ที่ไม่ปลอดภัยเลย queen ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีตาเดินใดๆให้ไปนะฮะ แล้วก็บิชอปกับ knight ที่แทบจะเดินไปจุดไหนไม่ได้เลย รุก2ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรหรือว่าไม่มี open file ให้ควบคุมเลยครับ ซึ่งต่อให้ปอก้าจะเสียเปรียบในด้านค่าตัวหมากนะฮะ แต่ด้านการจัดตัวหมากแล้วก็ประสิทธิภาพของตัวหมากของเธอนั้นได้เปรียบอนันต์มากๆฮะณจุดนี้นะครับปอก้าเลือกที่จะเล่นรุก C7 ครับ เป็นการ attack knight ตัวนี้ หรือว่าโจมตี knight ตัวนั้น แล้วก็เตรียมจะทำสิ่งที่เรียกว่า trap หรือว่าทำให้รุกตัวนี้ไม่สามารถไปที่ไหนได้ด้วยการเล่น Bishop A7 ครับอนันต์จึงเล่น B4 ครับ เตรียมจะ attack ฝั่ง Queen side แต่ไอเดียหลักๆ คือการทำให้รุกตัวนี้มีช่องหายใจฮะปอก้าเล่น B3 ครับ ไม่ยอมให้ pawn เหล่านี้ขยับมาใกล้ position ของเธอมากกว่าเดิมอนันต์เล่นรุก B5 ครับ Bishop C6 แล้วก็รุกกิน F5 ครับ ณ จุดนี้ปอก้าก็ได้สร้างความประหลาดใจสร้างความตกใจให้ผู้ชมอีกรอบนึงนะครับ รุกกินบิชอปครับ รุกกินรุกแล้วก็บิชอปกิน knight ฮะเป็นการ fork หรือว่าโจมตีรุกทั้งสองตัวนี้พร้อมกันนั่นเอง รุก C C5 ครับบิชอปกินรุก รุกกินบิชอปและหลังจากนั้นก็จะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้ material หรือค่าตัวหมากของทั้งสองคนก็กลับมาเท่ากันอีกแล้ว และตอนนี้ปอกาก็เป็นฝ่ายที่ได้เปรียบฮะ รุก D1 ครับครอง open file นี้ King G8 ฮะ แล้วณจุดนี้ฮะปอก้าก็ได้เล่น move สุดท้ายของเกมก็คือ เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่าหากว่าอานันต์ไม่เลือกที่จะยอมแพ้แล้วก็พยายามเล่นต่อเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ Queen G6 ครับ รุก D8 เช็คครับ นำบิชอปมาบล็อกแล้วก็ Queen กิน E4 ครับจะเห็นได้ว่าบิชอปตัวนี้ป้องกันตา G1 อยู่เพราะฉะนั้นอานันต์ไม่สามารถเช็คได้นะครับ รุก H5 ครับเป็นการเปิดโจมตี queen ตัวนี้อาจจะพยายามขอแลกนะฮะ ก็ปอก้าไม่สามารถแลกได้ฮะ Queen E6 ครับเช็คแล้วก็อาจจะมีการ repeat move ตรงนี้สักนิดหน่อยก่อนที่ ปอก้าจะเล่น Queen C8 นะครับ โจมตีบิชอปตัวนี้2ครั้งแล้วก็บังคับให้อนันต์ต้องเอา Queen มาที่ F7 หรือ G7 เพื่อที่จะป้องกันบิชอปตัวนี้นะครับ Queen F7 ครับ F5 ครับป้องกันรุกตัวนี้ไม่ให้ครองแรงนี้ต่อไป หากว่าปอก้าขอโทษครับหากว่าอนันต์เลือกที่จะกิน pawn ตัวนี้ที่ H2 ณตอนนี้ก็จะแพ้เกมได้ทันทีฮะ บิชอป C5 ครับ แล้วก็ไม่มีทางที่จะป้องกันบิชอปตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอนันต์จึงต้องเล่น King G7 ครับ หลบออกจาก pin บิชอปกับ King นะฮะแต่ก็มาเจออีก pin หนึ่ง รุก D7 ครับบังคับให้บิชอปต้องมาป้องกัน queen นะฮะ Queen C7 ครับแล้วก็ King F8 เพื่อที่จะป้องกันบิชอปนะครับ บิชอป C5 รุกกิน F5 แล้วก็รุกกินบิชอปครับณจุดนี้ก็ไม่มีอะไรที่อนันต์สามารถทำได้เพื่อที่จะ ยื้อเกมนี้ต่อไปแล้วครับ แล้ววิดีโอนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์หากชอบวิดีโอนี้กดติดตามหากว่าไม่อยากพลาดคอนเทนต์แนวนี้อีกต่อไปแล้วก็อย่าลืมที่จะกดแชร์เพื่อที่จะเชิญชวนนักเดินทางหน้าใหม่เข้าสู่โลกแห่งหมากรุกกันครับ